Tunpy สวัสดีครับผม ทุกท่านเคยเห็นซาเล้งแถวบ้านไหมครับผม ที่ปกตินะฮะเขาจะหาของที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะครับ แล้วเอาไปชั่งกิโลขายก็อย่างเช่นพวกขวดพลาสติกหรือว่าเศษเหล็กอะไรประมาณนี้นะฮะ หรือว่าจะเป็นสิ่งของที่มีค่านะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีค่าสำหรับคนที่เอาไปทิ้งนะฮะ ก็คือเขาจะนำสิ่งของเหล่านั้นนะครับ ไปขายหรือว่าไปซ่อมแซมเพื่อนำมาใช้ต่อนะฮะ One man trash is another man treasure ว้าว ซึ่งสำหรับผมนะครับ ถือเป็นงานที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่านอกจากคุณจะได้เงินแล้วนะครับ ก็คืออาจจะได้ของมีค่าเพื่อนำไปขาย และสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือสามารถนำสิ่งของเหล่านั้นไปรีไซเคิลได้เพื่อนำมาใช้ใหม่ นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม เพราะว่าเขานั้นช่วยโลกใบนี้ไว้ ถึงแม้ว่าผมจะ give up on this planet แล้วก็เถอะ โอเคนะฮะ ทีนี้ทุกท่านลองมาจินตนาการดูนะครับผมว่าถ้าหากวันหนึ่งนะฮะคุณได้เป็นพนักงานซาเล้งในอวกาศนะฮะ หน้าที่ของคุณนั้นก็คือลงไปสำรวจดวงดาวที่อันตราย และก็เข้าไปสำรวจในอาคารนั้น เพื่อเก็บขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ และก็นำสิ่งของที่มีค่าต่างๆนั้นนะครับ เพื่อนำไปขายให้กับบริษัทซื้อของเก่าในอวกาศที่น่าเลือดโคตรๆโดยระหว่างการทำงานนั้นนะครับ จะมีสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน และก็สิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆ ที่ไม่สามารถอธิบายได้นะครับผม ที่จะทำให้งานของคุณนั้นอันตราย แต่ถึงจะอันตรายเท่าไหร่ก็ไม่เท่ากับหัวหน้างานของคุณนะครับ ที่จะไล่คุณออกในทันที หากคุณทำงานได้ไม่ครบตามโควต้าที่กำหนดไว้ แบบ literally you are fired โดยบริษัทที่คุณต้องทำงานให้นั้น ชื่อว่า Lethal Company นั่นเอง ซึ่งก็คือเป็นชื่อของเกมแหละ ชื่อแม่งก็บอกว่าเป็นบริษัทอันตราย Fuck OSHA Fuck your health and safety Only profit ถ้าไปบอกกูด้วยว่ากูทำงานใน Amazon นี่เนี่ยทำงานให้กับเจฟเบโซไม่ก็ให้กับเจ้าโซซี่ <laughs> อ๋อขออภัยนะครับผม พอดีว่าผมปากไม่ดีเอง ผมนั้นรักประเทศจีนมากเลยนะครับผม ไม่ใช่เพราะว่าประเทศจีนนั้นเป็นเจ้าเหนือหัวเรา หรือว่าปี สองพันหกสิบเก้า ประเทศจีนนั้นจะครองโลก ผมนั้นรักประเทศจีนมาก ผมนั้นใช้ภาษาจีน ชิงเจียงฮางเจีย我จิงกะยัวปิ้งจีลิง อะไรประมาณนี้นะฮะ คิดดิเป็นรูปที่แสดงความรักระหว่างเขากับประเทศจีนให้หน่อย โอเค ใส่กรอบข้างหลัง สวยๆ go โอเคนะครับผม เรามาเข้า intro กันดีกว่า
They're coming, they're coming.
ก็คือเหตุผลนะครับที่ผมได้ซื้อเกมนี้มาเล่นนั้นนะครับ ก็เป็นเพราะว่าผมได้ยินนะครับว่าจะมี waifu ที่เป็นแมงมุมสุดเซ็กซี่ตามที่ช่อง YouTube เวรักได้กล่าวไว้นะครับผม
I was told there would be alien spider women here. There is a lot of spider webs around here.
So don't, yeah, don't touch the spider web.
แต่บังเอิญว่าพวกเราทั้งคู่นั้นโดน catfish หรือว่าดักตกจนเปื่อยเลย แย่แย่มากแต่นั่นก็ไม่สำคัญนะครับผม เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ลองเล่นกับเพื่อนๆดูนะครับผม อย่ามาโยกกูเฮ้ยลิงโง่ แล้วก็คนแปลกหน้าชาวเวียดนามีส
Oh, see you again. Fuck you.
Hello.
Fuck you, bro.
Why?
แล้วก็ดูตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับผม พี่ก็ดูพี่เอกเล่นด้วยครับน้องๆอ่ะ ก็ทำให้ผมได้พบนะครับว่าเกมนี้นะครับ แม่งโคตรปั่น สนุกแล้วก็ฮาจริงๆ Bro help help oh hey hey oh oh my god oh my god I'm running away I'm running away แนะนำนะครับ เพียงแค่ สองร้อยยี่สิบ บาทเอง เกม Lethal Company นะครับผม เป็นเกม First Person Cooperation Survivor Horror Time Management ซึ่งถูกพัฒนาโดยทีม Seekers ที่ทำเกมมาแล้วนะครับ เช่น Dead Seater It Seals The Upturn ซึ่งเป็นเกม Horror ทั้งสิ้นนะครับผม พวกคุณอาจจะไม่เคยได้ยินนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน แต่ว่าต้องขอบอกอย่างนี้ครับว่าเขานะครับทำมาแล้วหลายเกมนะครับ ก็เลยมีประสบการณ์มาก และที่สำคัญนะครับผม เขาเป็นผู้พัฒนาเกมเพียงแค่คนเดียวนะครับ และเขาก็เป็น furry มันก็ผม อ่ะมาเล่น มาเล่นจริง ไม่เชื่อ อ่ะแกจริง ผมแหละครับนับถือจริงๆเลยคนที่มีความฝันแล้วก็ทำตามความชอบของตัวเองได้เนี่ยนะฮะ น้องเขานะครับอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเองนะ แต่ว่าสามารถทำเกมที่สนุกตื่นตาตื่นใจแล้วก็เร้าใจด้วย พอมองมาที่ตัวเองนะครับก็สงสัยแล้วนะครับว่าชีวิตกูทำเหี้ยอะไรอยู่ <laughs> แต่เกมนี้นะครับผมก็สามารถทำให้ผู้เล่นนะครับมียอดสูงสุดถึง สองแสน คนได้ที่เล่นพร้อมกันใน Steam ซึ่งเป็นเรื่องที่โคตรสุดยอดเลย เล่นเยอะกว่าเกม เอ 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 แถวนี้อีกอะวู บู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  ในเรื่องของเกมนั้นนะครับผมก็นอกจากที่เราจะรู้ตัวนะครับว่าเราเป็นซาเล้งอวกาศนะครับผมก็จะมี lore ต่างๆนะครับผมให้สำรวจนะครับตามยานนะครับแล้วก็มีให้เก็บตาม map นะครับผมซึ่งเป็นข้อความนะครับของพนักงานเก่านะครับที่เคยทำงานให้กับบริษัทนี้ โดยมีเรื่องต่างๆนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตที่เขาทำงาน และก็อันตรายต่างๆที่เขาได้เจอตอนทำงาน ซึ่งมันยาวแล้วก็ผมอาจจะ ขี้เกียจแปลนะ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าคลิปนี้วิดีโอมีคนดูเยอะ ผมก็จะทำวิดีโอแยกไว้นะครับเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง เพราะว่าผมอยากรีวิวตัว gameplay ของเกมนี้มากกว่า ซึ่ง ว่าไปแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เกมจะเริ่มขึ้นนะครับเมื่อคุณตื่นมานะครับผม คุณจะพบว่าคุณนะครับอยู่ในยานลำเล็กกระทัดรัดแห่งหนึ่งนะครับผม แล้วก็สิ่งของต่างๆในยานนะครับก็ดูจัดระเบียบเป็นเรียบร้อยดี อย่างนั้นก็ตอนนี้นะ <laughs> ต่อไปนะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ทุกคนต้องเรียนรู้เป็นอย่างแรกเลย นั่นก็คือ กดหนึ่งเพื่อเต้น ได้ละมา
อ่า กดหนึ่งเพื่อเต้น
วิธีทำ อ่ะ โอ้ยโอ้ยอืมอืมโอเคสุดยอด ใช้สำหรับในกรณีที่คุณเบื่อแล้วก็ไม่มีอะไรทำอืมแล้วก็แบบรอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า แม่งทำอะไรไม่เสร็จสักที ต่อไปข้อที่สองนะครับผมฟังให้ดีๆนะฮะ กดสองเพื่อชี้
You fucking noob. I'm not think I'm, I'm not thinking about you.
Me?
I'm not
Yeah, yeah, I know, I know, and I understand.
fucking noob, bro. The next time, the next time, remember to teleport my body, you fucking idiot.
ใช้ในกรณีที่บอกตำแหน่ง แล้วก็ด่าเพื่อนร่วมทีมของคุณ หรือว่าคือ insult player นั่นเองนะครับผม เป็นไงฮะ เจ๋งป่ะ กดสองข้อนี้ครับจำไว้ให้ดีๆนะฮะ โอเค โอเค เอาใหม่เอาใหม่ไปเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว ก็คือภารกิจหลักนะครับที่เราจะไปต้องทำนะครับ นั่นก็คือเป็นซาเล้งอวกาศนั่นเอง โดยที่คุณนะครับผมต้องหาของนะครับเอามาขายให้ได้มากที่สุด แล้วก็ต้องทำให้ครบโควต้าภายในเวลา สาม วัน มิฉะนั้นนะครับ คุณจะโดนไล่ออก โอเค โดยตอนที่เราเริ่มนะครับผม เราจะมี terminal ตรงนี้ให้กดนะฮะ ก็คือเราจะเลือกนะครับสถานที่ไปสำรวจ โดยใช้ terminal ตัวนี้ได้เลย terminal นะครับผมสามารถ interact ได้หลายอย่างนะครับ เริ่มตั้งแต่จะไปดาวดวงไหน ต้องการจะซื้อสินค้าอะไร ตรวจสอบข้อมูลของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่คุณได้สแกนมา หรือว่าจะเป็นอื่นๆ หากคุณเขียนคำสั่งว่า moon นะครับ คุณจะได้เลือกนะครับว่าจะไปดาวดวงไหนที่คุณต้องการสำรวจ โดยดวงดาวแต่ละดวงที่คุณไปสำรวจนะครับผม ก็จะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป เช่น ด่าน Experimental จะเป็นทะเลทราย ด่านไททันจะเป็นหิมะ แต่นอกจากสภาพแวดล้อมที่มีความแตกต่างกันแล้วนะครับ ก็จะมีฤดูที่จะเป็นอันตรายต่อผู้เล่นด้วย โดยจะมีเขียนข้างหลังนะครับว่าสภาพอากาศนะครับเป็นยังไงณดาวดวงนั้น ซึ่งนะครับก็จะมีอันได้แก่ Rainy ก็คือช่วงเวลานั้นนะครับฝนจะตกปล่อยๆ แต่ก็จะมีทรายดูดนะครับผมหากคุณเดินไม่ระวัง Stormy นะครับ ฝนตกฟ้าร้องและฟ้าผ่านะครับ หากคุณมีสิ่งของที่เป็นพวกเหล็กติดตัวอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่ามีห่วงที่ปลายจ้อนคุณนะครับ แนะนำว่าเอาออกมิฉะนั้น ลำโพง ว้าย flood ที่จะมีน้ำท่วมนะครับผม ซึ่งยิ่งเวลาผ่านไปนะครับ น้ำจะท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และมันก็จะท่วมดาวดวงนี้ และคุณนะครับจะว่ายน้ำไม่ได้นะครับผม จะจมน้ำตายถ้าเผื่อว่าไม่รีบทำงานให้เสร็จ Foggy นะครับ เป็นด่านที่หมอกหนา และก็มองทางแทบไม่เห็นเลย บางทีนะครับผมก็คือถ้าคุณเดินไม่ระวังอาจจะซวย เจอหมาหรือว่าเจอพวกเอเลี่ยนอะไรอย่างนี้นะฮะ Eclipse นะครับผม ก็คือถ้าพูดง่ายๆนะครับ เป็นด่านที่มืดมากๆ สิ่งมีชีวิตอันตรายนะครับผม จะ spawn ตั้งแต่ต้นเกมเลย และมันจะได้ยินเสียงของคุณตั้งแต่คุณลงจากยาน โดยมันจะดัก spawn kill คุณเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าถ้าเผื่อว่าคุณต้องการจะเล่น Eclipse จริงๆนะครับผม อย่า เว้นแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆ
ก็กูบอกว่าอีคลีฟ
ก็มึงจะเอาเงินจากไหนให้พออะไรไอ้เหี้ย เพราะว่าในเกมนี้นะครับผม ด่านยิ่งยาก เงินก็ยิ่งได้เยอะ แต่ก็อันตรายมากเช่นกัน ฉะนั้นแล้วชั่งน้ำหนักเอา ต่อไปนะครับ เราจะมาใช้คำสั่ง store กัน store นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือร้านขายสินค้านั่นเอง โดยสินค้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการสำรวจค้นหาสิ่งของมีค่า หรือว่าจะใช้ในการต่อต้านสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่เป็นอันตรายต่อคุณ ก็ได้แก่นะครับ ไฟฉาย วิทยุ บันได พลั่ว ปืนไฟฟ้า ระเบิดแฟลช jetpack lockpicker teleporter หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมมากมาย
Here's all my items.
อ๋อ
We have a flashlight and everything if you need it.
อ๋อ โอเค My you take some
Fuck you.
รวมไปถึงพวกของตกแต่งนะครับผม เช่น โต๊ะสวยๆ โถส้วมๆเขียนเลยโถส้วมๆเสื้อสีเขียว เสื้อสีเสื้อสีเหลืองเสื้อสีเหลืองนะครับเป็นต้น
I'm green. Oh,
เอ่อ I should wear uh, orange.
green.
I like orange. เอ่อ ที่ผมหมายถึงนั้นคือผมนั้นรักชาติ คิตตี้ ไปเอารูปที่โชว์ว่าเขานั้นรักชาติมาสิ เอาแบบที่มีทุกบ้านอะเอานั้นมา มากับเขาเลือกต่อ อืม โดยถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับผม สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีจริงๆเลยนะฮะ ก็คือไฟฉาย เพราะว่าในเกมนี้นะครับ มันมืดมาก โดยที่เหลือนะครับผมก็แล้วแต่พวกคุณจะเลือกเลย แต่หลักๆเลยควรจะมีไฟฉายนะฮะ เพราะว่านะครับหน้าที่หลักของคุณครับคือการที่เราต้องมองเห็นสิ่งของที่มีค่า แล้วก็นำเข้ายานไม่ใช่ไปต่อสู้นะฮะ ฉะนั้นแล้วนะครับผมทำตามหน้าที่ครับผม ไม่ใช่ว่าคุณเห็นสิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆปุ๊บคุณก็จะพวกไปตีนะฮะ ถ้าคุณนะครับเอาอาวุธไปทำร้ายพวกสัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้นะฮะ นอกจากจะทำให้มันโกรธเลยนะครับผม คุณนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นฝ่ายที่จะเสียชีวิตนะฮะ
You need to tell them I will go inside and kill that fucking monster.
เอ่อ can I can I see it? Can I go with you?
No, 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 stay here. I will go back right now.
But I want to. They but they got a weapon. How did they die? Oh no. What? Oh my god. แต่จากประสบการณ์ตรงผมนะครับผม ไฟฉายนะครับควรมีทุกคน แล้วก็ควรมีวอลอย่างน้อยนะครับสองอัน ให้คนที่อยู่ในยานหนึ่งอัน แล้วก็คนที่ไปหาของหนึ่งอัน ส่วนอีกสองคนนะครับผมจะถืออะไรไปก็ได้นะครับผม อันนี้คือความคิดแบบแผนในหัวผมครับ เพราะว่าปกติที่เจอนะฮะก็คือจะเป็นประมาณแบบ Wow, what the fuck is this? Bro, we have, we have, what the fuck, what the hell is this? Is it, is it gonna kill us?
Oh,
Right?
take it, boys. Take it.
Why is it follow me?
Take it, boys.
Why the fuck is it follow me?
Yeah. <laughs> Take it, boys.
Why? Bro, bro, bro,
Oh, then run,
bro, bro, what the fuck?
run.
What the fuck is that?
We need to run.
What the fuck?
Look at me. Look at me.
Okay, look at you.
Okay, we go.
He gone, he gone. He's here.
Oh shit.
Wow!
แม่ง แม่งมันมีตัวอยู่ในความมืดตะกี้กูเห็น
กูก็เห็นว่ะ
กูจะวิ่งแล้วกูจะวิ่งกูวิ่งด้วยความกลัว เฮ้ยเฮ้ยอยู่บนหัวอยู่บนหัวเราอยู่บนหัวเรา เฮ้ยอะไรอ่ะเปิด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  ว้าวมึงไม่บอกกูว่าเกมนี้มีป้อมปืนด้วย
โอ้ เชี่ยนะ
เฮ้ยมึงไม่บอกเกมนี้ป้อมปืนด้วยกูต้องทำไง
มีดิ
อ่ะขอบคุณไม่ทันไรสัตว์เพื่อนน้องตายไปแล้ว ต่อไปนะครับจะเป็น bestiary นะฮะหรือว่าข้อมูลของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อยู่บนดาวดวงนั้นนั่นเอง ซึ่งก็จะมีตั้งแต่แบบไร้พิษสงอันตรายเล็กน้อยอันตรายปานกลางแล้วก็โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผม เหี้ย แว็บมึงเคยดูเรื่องดูนปะ โอเคนะครับผมหลังจากที่ทุกท่านนะครับตั้งตี้ครบสี่คนนะฮะก็ได้เวลาเลือกดาวสักดวงสักที โดยนะครับผมก็คือเรียงจากบนลงล่างเลยนะฮะก็คือจากง่ายไปยากเนาะผมแนะนำครับให้เลือกดาวสักดวงหนึ่งหลังจากนั้นนะครับซื้ออุปกรณ์ให้เพียงพอแล้วก็เดินทางได้เลย พอคุณลงจากยานแล้วนะครับผมแล้วคุณไม่รู้จะไปทางไหนต่อเนาะไม่ต้องห่วงนะครับผมเราจะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเครื่องสแกนนะฮะ เพียงแค่เรานะครับคลิกขวาทางนั้นนะครับผมมันก็จะบอกเองนะครับผมว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนนะฮะแต่ว่าคุณนะครับต้องหันหน้าไปให้ถูกทางนะครับผมนอกจากนี้แล้วนะครับตัวเครื่องสแกนนั้นก็ยังจะสามารถใช้สแกนสิ่งมีชีวิตและสิ่งอันตรายต่างๆได้ และที่สำคัญก็คือสิ่งของที่มีค่านั่นเอง
เฮ้ย engine
แล้วถ้าหากคุณซื้อของใน store นะครับผมรอสักพักหนึ่งนะฮะจะมีกระสวยลงมา คุณสามารถเอาของที่คุณซื้อจากกระสวยได้ อมแล้วดูดอมแล้วดูด อมแล้วก็ดูดแล้วก็ดูดดูดแล้วก็อม เปล หลังจากที่คุณนั้นหาทางเข้าเจอนะครับก็ได้เวลาสำรวจนะฮะ แต่ว่าต้องขอบอกอย่างนี้นะครับผมถึงแม้ว่าด่านนะครับผมจะเป็นด่านเดิมๆซ้ำๆแล้วก็ข้างนอกนะครับจะเป็นเหมือนเดิมแต่ว่านะครับในเกมนี้นะฮะมันจะเป็นแบบ random generate นะฮะหรือพูดง่ายๆก็คือข้างนอกนะครับผมอาจจะเป็นเหมือนเดิมฮะแต่ว่าข้างในนะครับผมมันจะสุ่มด่านทุกรอบ ก็คือคุณนะครับจะไม่สามารถใช้วิธีจำทริคจำด่านได้เลย ฉะนั้นแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องคิดมากฮะ หยิบของที่มีค่าที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับผมแล้วก็เดินออกมา แล้วก็มีทริคเล็กๆนิดนึงนะครับผมก็คือเครื่องสแกนนะครับสามารถใช้ได้ไม่จำกัดนะฮะก็คือพยายามกดบ่อยๆใช้คู่กับไฟฉายนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยให้คุณนะครับหาของได้ง่ายขึ้น โดยสิ่งของที่มีค่านะครับผมก็จะมีตั้งแต่น็อตเหล็กโง่ๆหลวมๆ แผ่นสังกะสี เหล็กยักษ์ที่ดูยังไงแม่งก็น่าจะไม่ได้หนักแค่สี่กิโลแน่นอน ขวดลังโซดา ไฟจราจร เครื่องยนต์รถ ที่เอาไว้ชั่งกิโลขายได้อะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นของที่มีค่านะครับเช่น ตุ๊กตาเป็ดยาง แตร รีโมท หรือแม้กระทั่งแหวนเพชร
Stay here. I, I, yeah, yeah, yeah. Can you marry me, boy?
Wow, we just met, bro. At least buy me a dinner.
I love you, bro.
Oh, come on.
I love you. You're Where the ringer is.
Wow, man.
Wow.
Okay. Thanks, bro. I love you too.
I love you, bro.
<laughs> I'm just gonna drop it outside, okay? เฮีย ก็อย่างที่บอกนะครับผม ของมีค่าในเกมนี้นะครับ มันเยอะ ฉะนั้นแล้วนะครับผมก็สังเกตสำรวจดีๆ เครื่องสแกนนะครับผมนอกจากจะบอกตำแหน่งของสิ่งของที่มีค่าแล้วนะครับ ก็ยังบอกด้วยนะครับว่าราคาของสิ่งของนั้นมีราคากี่บาท แต่ก็ใช่ว่าคุณนะครับจะหยิบของไปได้ทุกอย่างในทีเดียวนะฮะ เพราะว่าช่องเก็บของของคุณนะครับผมจะมีเพียง สี่ ช่องเท่านั้น ซึ่งใช้ร่วมกับอุปกรณ์นะครับ ถ้าหากว่าช่องของเราเต็ม สี่ ช่องนะครับ เราก็จะถืออะไรต่อไม่ได้เลย โดยสิ่งของนะครับจะมีทั้งหมดอยู่ สอง ประเภทหลักๆเลยนะครับ ก็คือแบบที่ใช้ถือ สอง มือกับแบบที่ถือมือเดียวนั่นเอง ถ้าเป็นพวกของมือเดียวนะครับ ก็คือคุณสามารถยัดใส่กระเป๋าได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ สอง มือนะครับ คุณจะถือไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เก็บอะไรเพิ่มไม่ได้เลย ฉะนั้นทริคที่คุณควรทำนะครับ นั่นก็คือหยิบของเล็กๆให้หมดก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ค่อยถือของใหญ่ เมื่อหยิบของทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็เอาออกมาวางไว้ข้างนอก หลังจากนั้นครับก็เข้าไปสำรวจใหม่เลย ฟังดูโคตรง่ายเลยใช่ไหมครับ ฟังดูแบบโคตรชิล โคตรสบาย โคตรไม่อันตราย โคตรไม่ lethal เลยใช่ไหมครับ อืม This is where you're wrong kiddo. เกมก็บอกอยู่นะครับว่ามันคือ Lethal Company นะฮะ มันก็คงจะไม่ปลอดภัยอยู่แล้วแน่นอนนะฮะ เพราะว่าการไปสำรวจหาของเก่านั้นนะครับผม มันก็อันตรายนะครับผม เหมือนกับการมีเซ็กเลย เพราะว่านะครับเราก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีอันตรายใดๆอยู่ภายใต้เงามืดนั้น ใครมันเขียนสคริปต์ว่าไอ้เหี้ย โอเคนะครับผม ที่ผมว่าอันตรายนะครับ นั่นหมายความว่าทุกครั้งนะครับที่คุณย่างเข้าไปในสถานที่ทำงานของคุณ คุณจะได้เจอกับความอันตรายรอบด้านเลย ก็จะมีตั้งแต่ความมืด ความกดดัน และความตาย ว้า
แต่ก็ไม่มีอะไรกลับเลยครับ
เฮียกูแตก และเพื่อนร่วมงาน นอกจากนี้แล้วนะครับผม สิ่งที่ทำให้เกมนี้นะครับ มีความน่าตื่นเต้น ท้าทาย เร้าใจ จนน่าหวาดกลัวตลอดเวลาเลย นั่นก็คือ สัตว์ประหลาด ที่มีทั้งแบบมีชีวิตและไม่มีชีวิต ก็อาทิเช่นนะฮะ แมลงวันขี้ขโมยที่จะหยิบของมีค่าของคุณไป เหมือนกับพวกกิ้งก่าได้ทอง และถ้าคุณนะครับไปแย่งของมัน มันจะโกรธ กิ้งก่าหางกระดิ่ง ที่มันจะตื่นเต้นเมื่อได้พบเจอคุณ
อุ้ย
แต่มันจะไม่ทำอะไรคุณตราบใดที่คุณไม่ทำอะไรมัน ตะขาบยักษ์ที่มันจะแอบอยู่บนเพดานนะครับ และมันจะกระโดดลงมาขย้ำหน้าที่เซ็กซี่ของคุณ
โอ้ ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากกดไลค์แล้วก็กด sub ให้หน่อยนะครับรูปหล่อ
จัดการจัดการเลยจัดการจัดการจัดการเลย
หรือไม่อย่างนั้นนะครับก็จะเป็นหุ่นหัว สปริง
Tele tele ông kia về tele.
โดยมันจะทำการ เปลี่ยนหัวเหยื่อ
Oh my god, what the hell is that?
ให้เป็นสปริง โดยวิธีการจะรับมือกับมันนะครับ
It's a door.
ก็คือคุณนะครับต้องจ้องตามันนะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับ
Wow.
เพราะว่าถ้าคุณหันหลังคุณแตก หรือว่าจะเป็นไอ้เหี้ยนี่ ผมหมายถึงไอ้แบล็กเอ่อผมหมายถึง ผมหมายถึงบราเคนหรือว่ามนุษย์ดอกไม้ที่จะวิ่งมาหักคอคุณแบบเงียบๆจากด้านหลังนั่นเอง ถ้าคุณเห็นหน้ามัน มันจะเดินหนีไป เพราะว่ามันเขิน แต่ถ้าเผื่อคุณไม่หยุดมองมันนะครับ มันจะโกรธ และมันจะทิ้งกฎดำๆที่มันตั้งเอาไว้แล้วก็หักคอคุณจากด้านหน้า
ไอ้เหี้ยไอ้อะไรไม่กูมองมึงอยู่
เวลเกิดอะไรขึ้น ไหนว่าแต่ว่ามองแล้วไม่เป็นไรไงกูกูมองแล้วกูโดนหักคอ ทุกท่านรู้ไหมครับว่าผมนั้นรักคนผิวสีมากเลยนะฮะผมนะครับเป็น supporter ของ Black Lives Matter นะครับ ถ้าไม่เชื่อแล้วก็คิตตี้ ไปเอารูปที่โชว์ถึงว่าเขานั้นรักคนผิวสีมาสิ นอกจากนี้แล้วนะครับก็จะมีสิ่งต่างๆนะครับที่ไม่อาจจะไม่มีชีวิตแต่ก็สามารถฆ่าคุณได้ เช่น กับระเบิด ป้อมปืน หรือแม้กระทั่งสลาม และก็ผี
Among Us.
อ่าว้า a woman ว้า what is it ว้าว้า it's a woman. Uh, I got a jump scare by a little bitch, a little woman, a little kid, whatever you call it. I don't know. I hate her now.
Breaker.
อ๋อแล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับ เกมนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ เพื่ออรรถรสในการเล่นนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เปิดไมค์ในเกมนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับผมจะมีระบบที่เรียกว่า proximity voice chat นะฮะ หรือก็คือระบบเสียง surround แบบสมจริงนั่นเอง ถ้าเผื่อว่าเพื่อนคุณพูดจากด้านหลัง คุณก็จะได้ยินเสียงจากด้านหลัง เพื่อนคุณพูดจากด้านหน้า คุณก็ได้ยินเสียงจากด้านหน้า Yeah, up here.
Don't go here. The topper is here. Don't go.
Chạy ra đây, Vũ ra đây, Vũ ra đây, Vũ ra đây, có xẻng nè, Vũ ra đây đi.
Uh, do you think she's okay?
Oh, I can't. I'm low fuck.
Ok, I can do it.
Okay, we we got a weapon, we got a weapon.
Where are you?
เฮ้ยรอด้วย ซึ่งการเปิด voice chat นี้นั้นนะครับ
Why?
มันจะทำให้คุณอินกับเกมมากเลยนะฮะ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับผม ตอนที่คุณนะครับ พาเพื่อนมาด้วยกันสองคน เพื่อนเดินนำหน้า คุณเดินตามหลังอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วแบบคุยกันอยู่ดีๆ เพื่อนคุณหายไป รู้ตัวอีกทีก็คือ เห็นกองเลือดแล้วก็ของที่เพื่อนคุณถือมา แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนคุณอยู่ไหน <laughs> โคตร immersive อะ ชนะแล้วนะครับ ปิดไมค์ในเกม เอ้ยไม่ใช่ ชนะแล้วนะครับ ปิด Discord แล้วก็พูดในเกมกัน เผื่ออรรถรสนะครับ เอาเป็นว่าหลังจากที่คุณนะครับ ปากกัดตีนถีบ แล้วก็เอาของที่มีค่าออกมาได้แบบมากที่สุด โดยที่คุณนะครับ เกือบตาย ก็ใช่ว่าคุณจะปลอดภัยนะครับผม เพราะว่านะครับถึงแม้ว่าภัยร้ายอันตรายจะอยู่ข้างใน ก็ใช่ว่าจะไม่มีภัยร้ายที่อยู่ด้านนอกเช่นกัน ภายนอกนะครับผมก็จะมีอาทิเช่นนะฮะผึ้งไฟฟ้าที่จะปกป้องรังของมันนะครับ โดยรังของมันนั้นสามารถนำมาขายได้นะครับ แต่ผึ้งนั้นจะต่อยคุณและก็ฆ่าคุณหากคุณไม่ยุ่งกับมัน หรือว่าจะเป็นไอหมาเหี้ยตาบอดที่ถึงแม้ว่ามันจะมองไม่เห็น แต่ถ้ามันได้ยินเสียงคุณพูด หรือว่าคุณทำเสียงดัง มันก็จะกระโดดมางับคุณ หรือแม้กระทั่งว่าคุณนั้นโชคร้ายจริงๆ มันเดินมาชนคุณแล้วแม่งก็งับคุณ ผมเลยเกลียดไอหมานี้มากเลย เพราะว่าแม่งงับกูได้ทุกเวลา
ไอ้เหี้ย
งับกูบ่อยมาก
คุยทำไมต้องเป็นกูวิว
หรือว่าแม้กระทั่งเปรตพระสุทัศน์ที่จะจับ คุณ
My God, what the fuck?
ยกแล้วก็กินคุณทั้งเป็น โดยสัตว์ร้ายเหล่านี้นะครับผมตอนเช้ามันไม่ spawn หรอกส่วนใหญ่มันจะ spawn ตอนเย็นนะฮะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเผื่อว่าคุณทำงานเร็วได้ให้รีบทำนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ว่าเวลามันมีเหลือคุณก็จะอยู่จนหมดเวลาและแบบคุณไม่เผื่อเลยนะครับว่าข้างนอกจะมีมอนหรือมีตัวอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยอยู่บนหัวอยู่บนหัวเราอยู่บนหัวเรา
บางครั้งนะครับมันก็จะมีเหตุการณ์ประมาณว่าไอ้เหี้ยหยิบของมาได้โคตรเยอะแต่ว่าเอากลับไปไม่ได้สักบาท
เร็ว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  ไอ้เหี้ย ว้ายกูโดนเวลกูโดน เวลกูโดนเอามันออกไป เอามันออกไป เวลกูกูไม่รอดแล้วกูตายดีกว่าอ่า กูจะกระโดดกูจะกระโดดเนี่ย ไอ้เหี้ย What the fuck
<laughs> ต้องขอบอกเลยนะครับว่ามอนนะครับในเกมนี้นะครับมีหลายอย่างมากเลยนะฮะซึ่งถ้าเผื่อว่าคลิปนี้นะครับมีคนดูเยอะนะครับผมก็อาจจะทำแบบ ประมาณผมก็จะทำแบบประมาณว่า ผีสิบแปดตัวในเกม Lethal Company ฟังดูเป็นไงครับน้องๆ <laughs> ถึงตอนนี้นะครับผมจะ assume นะครับว่าทุกท่านนะครับได้สิ่งของที่มีค่ามาแล้วมากมายนะครับผมแล้วก็เอาขึ้นยาน อ้อแล้วก็ศพเพื่อนของคุณนั้นก็ถือว่าเป็นของมีค่าเช่นกัน มีค่าน้อยที่สุดไอ้เหี้ย <laughs> แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่ตายนะฮะก็คือในวันต่อมานะครับเขาก็จะเกิดใหม่นะฮะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ทำงานต่อ หลังจากนั้นนะครับผมคุณก็จะเอายานขึ้นมาคุณจะมีตัวเลือกนะครับว่าคุณนะครับจะเอาของทั้งหมดที่คุณได้มานะครับเอาไปขาย ที่บริษัทหรือจะกลับไปทำงานต่อนะครับ แต่กิมมิคของเกมนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือในเกมนี้นะครับจะมีเวลาทั้งหมดอยู่สามวันที่คุณนะครับจะต้องหาของมีค่าเพื่อนำมาขาย แต่ว่า สองวันแรกนะครับผมคุณจะไม่ได้เงินเต็มราคานะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าเผื่อว่าคุณนะครับเอาของไปขายในวันแรกนะครับคุณจะโดนกดราคาหนักมากเลยแทบจะครึ่งต่อครึ่งเลย ซึ่งในฐานะนะครับที่ผมเป็นพนักงานพาร์ทไทม์นะฮะ ผมจะมี trick บอกพวกรุ่นน้อง intern อย่างพวกคุณนะครับว่าแนะนำนะครับเอาของไปขายวันสุดท้ายเลยดีกว่าเพราะว่าจะได้ราคาเต็มนะฮะโดยของที่คุณเก็บมานั้นก็จัดไปดีๆนะครับผมไม่งั้นมันจะเละเทะเหมือนยานของผมตราบใดที่ทีมงานของคุณนั้นไม่ทีมไว้หรือว่าตายหากันหมด ของก็จะยังอยู่นะครับผมแต่ถ้าบอกว่าคุณนั้น ลงไปทุกคนแล้วก็แตกกันทุกคนนะครับผม ยานนะครับมันจะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับแล้วของที่มีทั้งหมดนั้นจะหายไป
อ่าแล้วสรุปคือ
เยอะเกินไปแล้วนะ
ไม่ได้ตายเพราะผีจะตายเพราะป้อม
ไอ้เหี้ย
ว้าวยอด Your item เอ้ยเดี๋ยวมันบอกว่า your item has been lost หมายความว่าไง เฮ้ยเหี้ย เอ็กซ์ พี กูหาย
เฮ้ย
ว้าย item กูหาย
จบแล้ว
อ่ะจบแล้วว้าย
ลาว
ซึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าคุณแตกหมดก็บอกลากันได้เลยนะครับเพราะว่าพวกคุณนั้นโดนไล่ออกแน่นอน
You are fine ไอ้เหี้ยนี่มัน literally เลยเนี่ย
เมื่อพวกคุณกลับถึงบริษัทนะครับผมก็ให้เอาของไปขายนะฮะที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้โดยนะครับก็คือเอาสิ่งของที่อยู่บนยานนะครับผมเอามาวางไว้ตรงเคาน์เตอร์แล้วก็กดกระดิ่ง ซึ่งคุณนะครับต้องกดกระดิ่งบ่อยๆนะครับเพื่อเรียกบริกรออกมา กดเลยกดเลยกดเยอะกดเรื่อยๆไม่ต้องคิดมากกดไปเลยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
เฮ้ยอะไรอะไรวะ ไงกูไม่กลัวแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ผมล้อเล่นนะฮะ ก็คือว่าถ้าคุณนะครับกดเยอะกดรัวๆจนเกินไปจนน่ารำคาญ คุณจะโดนมันลากเข้าไปกินนะฮะ ฉะนั้นแล้วก็ระวังเลยนะครับผม เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเราทำงานให้กับใครอยู่ เห็นกำแพงยักษ์ๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เราก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าข้างหลังมันเป็นอะไร แต่ก็ให้มันเป็นเรื่องของรอดีกว่า
I get to it.
ว้าว เอาเป็นว่าเมื่อทุกท่านนะครับขายของเรียบร้อยนะครับผม คุณนะครับก็สามารถนำเงินเหล่านี้นะครับไปซื้อของและก็อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อไปเก็บขยะในอวกาศรอบต่อไป ซึ่งถ้าเผื่อว่านะครับรอบนี้คุณทำโควต้าได้ โควต้านะครับในเกมนี้มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ และคุณก็จะมีเวลาสามวันเหมือนเดิมในการทำงานให้ได้ตามเป้าหมาย นี่ก็คือจะเป็นโดยรวมของเกม Lethal Company นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการเป็นซาเล้งอวกาศ และถ้าเผื่อว่าหากทุกท่านนะครับยังไม่จุใจนะฮะ ก็จะมีเป็นพวก mod อะไรพวกนี้นะฮะที่คุณสามารถไปหาโหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตเลย ซึ่งก็มีอาทิเช่นนะฮะ เล่นได้มากกว่าสี่คน หรือว่าแต่งตัวละครให้มีความสวยงามอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งวันหนึ่งนะครับผมก็คงคิดว่าจะมี mod ที่เปลี่ยนแมงมุมให้เป็น waifu สุดน่ารัก ฮ่า ซึ่งทางผู้พัฒนาเองนะครับผมก็อนุญาตให้ทำ mod นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกมนี้นะครับมีความสนุกและน่าเล่นมากขึ้น จริงๆผมก็แปลกใจนะครับว่าทำไมบางเกมนั้นถึงมายเรื่อง mod กัน อืม ไม่เข้าใจ อ๋อ แล้วก็ถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับยังอยู่ในช่วง Early Access นะฮะ ทางผู้พัฒนานะครับเขาก็ได้กล่าวไว้นะครับว่าจะมีการพยายามอัปเดตเกมต่อไปเรื่อยๆ โดยจะแก้บั๊กต่างๆนะครับผม แล้วก็เพิ่มเนื้อหา ปรับความไม่แฟร์ และก็ทำให้เกมสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับผม อยากทำให้เกมนี้นั้นน่ากลับมาเล่นซ้ำเรื่อยๆ และกลับมาเล่นกับเพื่อนๆ community นี้ก็ดีครับผม ก็คือมีมีไม่ขโมยเยอะเลย <laughs> อ๋อแล้วก็ทุกคนนะครับที่เล่นด้วยส่วนใหญ่ก็ friendly กันนะฮะ แทบจะไม่มีความ toxic เลย
Fuck you.
เอาละครับผมก็เป็นอันจบคลิปนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกม Lethal Company นะฮะสำหรับผมนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสดใหม่ ตื่นเต้นเร้าใจ แม้ว่ามันจะมีความไม่แฟร์บ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ามันอยู่ในช่วงพัฒนา ซึ่งคนที่ได้ลองส่วนใหญ่นะครับก็บอกกันไว้เสียงเดียวกันว่าสนุกจนขั้น overwhelming positive มันจะมีสักกี่เกมที่คนเห็นไปในทางเดียวกันนะฮะ แม้ว่าพวกเรานะครับจะแตกกันเป็นว่าเล่น <laughs> ก็เป็นว่าทุกท่านนะครับผม ผมขอขอบคุณมากเลยครับที่รับชมจนจบนะฮะ ช่องนี้ก็ยังเป็นช่องใหม่อยู่นะฮะ ก็คือถ้าทุกท่านนะครับมีข้อติชม หรือว่าต้องการแนะนำอะไรนะครับ ก็บอกกันได้นะครับผม และถ้าเผื่อว่าชอบต้องการสนับสนุนนะฮะ ก็รบกวนฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข Tunpyสวัสดีครับผม จริงๆนั้นนะครับผมเป็นเฟมินิสต์และผมก็สนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ คิตตี้ ไปทำแซนด์วิช